ยินดีต้อนรับสู่มิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ เรื่องลึกลับและการผจญภัยสืบสวนไขคดีทำให้คุณลุ้นจนลมหายใจแทบหยุด ไปร่วมไขความลับพร้อมกันเลยนะคะ พื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือน ราวกับมีบางสิ่งกำลังตื่นขึ้น มิลินและเพื่อนๆก้าวถอยหลังอย่างระแวดระวัง ขณะที่สายตายังคงจับจ้องไปที่รูปปั้นพญานาคตรงหน้า ดวงตาของรูปปั้นยังคงเรืองแสง ลำตัวอันแกร่งกล้าถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์เก่าแก่ แต่แสงเรืองรองของมันกลับทำให้บรรยากาศยิ่งชวนขนหัวลุก เกิดอะไรขึ้น ดาวอุทานออกมา พื้นสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ เราต้องออกจากที่นี่ พานุเอ่ยอย่างเคร่งเครียด เขาเอื้อมมือไปจับแขนมิลิน เพื่อให้เธอถอยห่างๆ แต่เธอกลับยืนมองรูปปั้นนั้นนิ่ง ไม่ค่ะ มิลินกระซิบ เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเรียกเธอ เสียงกระซิบเบาๆ ดังมาจากรอบด้าน ไม่มีใครได้ยินมัน ยกเว้นเธอเพียงคนเดียว จงก้าวเข้ามา ทันใดนั้น เถาวัลย์ที่ปกคลุมรูปปั้นพญานาค เริ่มเคลื่อนไหว ราวกับมีชีวิต มันค่อยๆล่นออก เผยให้เห็นบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ด้านหลังบันได หินเก่าแก่ทอดลึกลงไปสู่ความมืด นั่นมันอุโมงค์ใต้ดิน ก่อนพึมพำมิลินรู้ว่าเธอไม่มีทางเลือก นี่คือสิ่งที่เธอต้องค้นหา แต่ข้าจะยอมให้เจ้าผ่านไปได้ง่ายๆเหรอ เสียงก้องกังวานดังขึ้น พร้อมกับแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงขึ้นกว่าเดิม ระวัง พลอยร้องลั่น เมื่อพื้นดินเบื้องหน้าพังทลายลงไป เผยให้เห็นหลุมดำมืดราวกับเปิดปากของสัตว์ร้ายที่กำลังอ้ารอเหยื่อ เถาวัลย์บางส่วนค่อยๆเคลื่อนตัว มันกำลังพยายามจะคว้าขาของพวกเขา อย่าปล่อยให้มันจับตัวเราได้ ก่อนตะโกนให้ทุกคนระวังตัว ต่างคนต่างกระโดดหนีออกจากระยะทางเถาวัลย์ที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว พานุควักมีดพกออกมาตัดเถาวัลย์ที่พุ่งเข้าหามิลิน มันขาดสะบั้นราวกับมีชีวิตที่กำลังดิ้นรน ทางเดียวที่เราจะหนีได้คือเข้าไปในอุโมงค์นั้น มิลินตัดสินใจทันที เธอแน่ใจนะ ดาวถามเสียงสั่น ฉันไม่มีทางเลือก พวกเขารีบพุ่งเข้าไปยังบันไดหินเก่าๆ ที่นำลงไปสู่ความมืดเบื้องล่าง และมือเท้าของมิลินแตะพื้นด้านล่างของอุโมงค์ บันได ข้างหลังพวกเขาก็พังทลายลง ปิดทางอย่างสมบูรณ์ ความมืดลอยตัวปกคลุมพวกเขา มีเพียงแสงจากไฟฉายที่ส่องให้เห็นผนังหินเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยรอยสลักโบราณ ทุกคนค่อยๆก้าวเดินอย่างช้าๆ เมย์สะดุดก้อนหิน เธอใช้มือยันพื้นเพื่อประคองตัวเอง แต่ กลับรู้สึกถึงบางสิ่ง นี่มัน เธอหยิบบางอย่างขึ้นมาดู มันคือเศษกระดูก พระเจ้าช่วย ดาวเบิกตากว้าง ที่นี่ไม่ใช่แค่อุโมงค์ มันเป็น มิลินกลืนน้ำลาย คุกใต้ดิน พานุเสริมเสียงเรียก เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากทุกทิศทาง มีบางสิ่งเคลื่อนไหวในเงามืด หากเขาไม่ได้อยู่กันเพียงลำพัง จู่ๆมิลินรู้สึกเหมือนหัวของเธอถูกบีบรัด ความรู้สึกบางอย่างถาโถมเข้ามาในจิตใจ ภาพในอดีตเธอเห็นเงาบางอย่าง เงาของผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกล่ามโซ่ไว้กับผนัง เขาดิ้นรน น้ำตาไหลอาบแก้ม ข้าไม่ได้ทำผิด เสียงของเขาแหบแห้ง ร่างของเขาซูบผอม ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ในวินาทีสุดท้าย ดวงตาของเขา กลับเปลี่ยนเป็นสีทองเรืองรอง ก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆหายไปในเงามืด มิลินสะดุ้งกลับสู่ปัจจุบัน ลินเป็นอะไร พานุจับไหล่เธอ ลินเห็น แต่ก่อนที่เธอจะพูดจบ เสียงกรีดร้องก็ดังก้องขึ้น จากปลายทางเดินข้างหน้า พวกเขาวิ่งตามทาง ที่แคบลงเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ที่ หน้าประตูไม้บานใหญ่ บนบานประตูมีสัญลักษณ์ของพญานาคสลักอยู่ ข้างในต้องมีอะไรบางอย่าง ก่อนกล่าว มิลินเอื้อมมือไปแตะประตู และทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เจ้ากำลังจะปลดปล่อยบางสิ่งที่ถูกผนึกไว้ เธอหันไปมองเพื่อนๆ ทุกคนต่างมองเธออย่างกังวล ฉันต้องรู้ความจริง เธอผลักประตูไป ภายในห้องมีเพียงแท่นหินเก่าแก่ และร่างของใครบางคนที่ถูกพันธนาการเอาไว้ ไม่ใช่โครงกระดูก แต่เป็นร่างที่ยังคงสมบูรณ์ เป็นไปไม่ได้ พานุอุทาน มิลินเดินเข้าไปใกล้ ร่างนั้นยังคงมีลมหายใจ แต่ทันทีที่เธอแตะเขา ดวงตาของเขาก็เปิดออก มันเป็นดวงตาสีทองของพญานาค ร่างที่ถูกพันธนาการ เริ่มสั่นสะเทือน โซ่ตรวนที่ล่ามเขาไว้แตกกระจาย เขาลุกขึ้นช้าๆ สายตาต้องมองไปที่มิลิน ในที่สุดเจ้าก็มาถึง เขายกมือขึ้น แท่นหินเริ่มสั่นสะเทือน พวกเขาปลุกบางสิ่งขึ้นมาแล้ว เจ้าคือ มิลินอ้าปากค้าง ชายปริศนายิ้มบางๆ ก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆแปรเปลี่ยน เกล็ดสีเขียวมรกตค่อยๆปรากฏขึ้น ข้าคือเงาที่เฝ้ารอ ผู้ที่ปลดปล่อย ข้าคือเจ้า มิลินสั่นสะเทือน ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย แท่นหินกลางห้องเริ่มเรืองแสง วงเวทโบราณสว่างจ้า ข้าได้กลับมาแล้ว ชายปริศนากล่าวก่อนที่ทุกอย่างจะสั่นสะเทือน ประตูบาปถูกเปิดออก และไม่มีใครหยุดมันได้อีกแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ